ความแซ่บเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> พี่น้องสิเว้าอันนึงให้ฟัง ความที่เราไม่รู้เนาะ ก็ไม่ทันระวัง ในออสเตรเลียเขาจะมี บ้านบ้านทุกหลัง เขาจะมีสัญญาณจับควัน อ่าดักจับควัน แล้ว ถ้าเครื่องสัญญาณตัวนั้นน่ะมันร้อง มันก็สิไปส่งสัญญาณอยู่หน่วยดับเพลิง <laughs> อันนี้อันนี้คือเราเราไม่รู้เราคิดว่าเออมันเป็นตัว <coughs> ก็เห็นอยู่นะคะไฟแวบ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  ก็คิดว่ามันเป็นตัวแบบว่าสมมติว่าเกิดเกิดไฟไหม้อหย่างสิเนาะตัวนั้นน่ะมันจะเป็นตัวอันปล่อยน้ำลงมาไหมที่จริงบ่แมนค่ะ มันเป็นตัวดักจับควัน ทีนี้วันนั้นน่ะ อันอบ อบขาหมู เพื่อนเชิญไปทานข้าวที่บ้านแล้วเขาทำขาหมูบาร์บีคิวแบบขาขาขาทั้งขาแล้วเขาอบในเตาอบบาร์บีคิวเตาย่างบาร์บีคิว มันจะอยู่นอกอาคารเนาะค่ะ แต่ว่า ความที่เราทำแล้วมันใจร้อนมันไหม้ก็เลยมาอบในเตาอบพี่น้อง สี่ชั่วโมง คืออบแบบใจเย็นนะคะนุ่มในกรอบนอกหนังนี่มันจะกรอบแซ่บอู้ยแซ่บ ใครที่ชอบกินหนังหมูกรอบนี่สิเข้าใจด้วยค่ะพี่น้องความแซ่บนี่ ทีนี้เราก็มัวใจจดใจจ่อ แต่กลับว่าหนังมันสิกรอบบ่ ข้างในบ่อยากให้มันสุกมากให้มันฉ่ำฉ่ำน้ำมันไหมคะเนื้อข้างในเนื้อเนื้อขาหมูข้างในน่ะ มันจะฉ่ำ มันสิแซ่บไหมพี่น้องแซ่บไม่ได้ไม่ได้ปรุงรสไม่ได้ใส่อะไรนะคะทาเกลือทาเกลือ ที่หนัง ที่ที่หนังหมูหนังข้างนอกนะคะแล้วก็เข้าเตาอบอบไฟอ่อน พอมันเริ่มเริ่มจะเหลืองสักนิดนึงก็เร่งไฟให้สูงขึ้นมันสิกรอบแซ่บหอมพี่น้อง ทีนี้ โชคดี ที่ที่แฟนน่ะเราไปเราไปนัดเพื่อนอ่าดื่มที่สโมสรหลังบ้านนี่แหละ เสียงสัญญาณมันฮ้องอีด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 แต่ว่ารุ่นนี้ไม่รู้อะไรก็อีหยังอีหยังสินะคะ ควันนี่โขโมงโขงเขงเลยพี่น้อง แฟนเข้ามาแกก็รีบเปิดประตูหน้าประตูหลังเปิดหน้าต่าง ให้ควันมันออก พี่น้องเอ้ยเจ้าเห็นหยังเจ้าเห็นหยังพะนะแต่ว่าเขาเขาเป็นคนไม่ตื่นตระหนกนะคะ ไม่ไม่แสดงอาการตื่นตระหนกให้เราแบบว่าเฮาสิแหงสิไปอีกสินะ เราก็เราก็ไม่ได้ให้ให้ฉันเด้ แล้วเลยว่า อัน น้ำมันอันฉันเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นน่ะ เวลามีควันมีอะไรน่ะตัวนั้นจะเป็นน้ำปล่อยลงมาแล้วว่ามันบ่แม่นมันเป็นเสียงสัญญาณเตือนไฟสัญสัญญาณ ไฟไหม้ตัวว่าซั่นว่า ถ้ารถดับเพลิงมานี่ ถึงไฟจะไม่ไหม้เขาก็เขาก็ปรับเรานะคะ เขาก็คิดเงินเท่าได้พี่น้องเป็นเงินหลักหมื่นได้ค่ะคิดเป็นเงินไทยนะ พี่น้องเอ้ย ความที่เราไม่รู้ เราเราจะทำกับข้าวนี่ ถึงถึงคนออสเตรเลียเวลาเขาจะทำย่างทำอะไรน่ะเขาจะมีเตาย่างบาร์บีคิว ข้างนอกนอกบ้าน เขาถึงไปเฮ็ดเขาถึงไปเฮ็ดนอกบ้าน โอ้โหน่าสนุกมีข้อห้ามเยอะนะคะแล้วก็ <coughs> คนที่จะมาเที่ยวออสเตรเลียเนาะ ระวังอยู่อย่างหนึ่งออสเตรเลียนกเยอะมากพี่น้องคะ นกธรรมชาตินี่ บินให้ว่อนเลย แล้วเขาก็แบบว่าเขาบริยานคนไหมคะนกอ่ะ เขาห้ามไม่ให้อาหารสัตว์ ในที่สาธารณะ อย่าไปเผลอโยนขนมปังโยนนี่ยังให้นกเวลาเขายางไปใส่มาใส่จังสินะเขาห้ามเด็ดขาดเลย ข้อห้ามนี่เวลาเราทำโดนปรับนะคะ เพราะแม่นห้ามซื้อได้พี่น้องร้อยเห็ดก็บ่ได้ แล้วอีกอย่าง อันนี้ก็สำคัญมากเมื่อก่อนเวลานั่งรถไฟเข้าซิดนีย์ ก็สิแบบว่ามันจะมีอาคารสูงมีอพาร์ตเมนต์มีคอนโดเนาะ สวยงาม เป็นระเบียบ ไม่ไม่ได้เห็นมีอันเขาตากผ้าหรือยังอยู่เล่าระเบียงข้างนอกสินะกับบ่มีนะคะ ก็เพิ่งเพิ่งมารู้ว่า เขามีกฎหมายห้ามไม่ให้ตากเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตาม ที่ราวระเบียง หรือแม้กระทั่งวางของ ว่างอันสมมติว่าเขาถูพื้นถูหยังเสียนะคะ เอาไม้กวาดไปวางข้างนอกสิก็ทำไม่ได้ไม่อนุญาตให้ทำเพราะว่ามันจะมันจะสร้าง ทำให้เป็นเสียทัศนียภาพที่สวยงาม ทำไม่ได้สิ่งที่ว่าห้ามทำนี่ก็คือทำนี่โดนปรับ พี่น้องคะ ก็เลยว่าโอ้มีนาล่ะ มีนาล่ะ เวลาเวลาเราไปไหนมาไหนจังสิเนาะตามอาคารสูงตามระเบียงตามอะไรจังสิเขาสิเป็นระเบียบไหมคะ มองนี่สวยงามอีกอย่างหนึ่ง ชายหาด เคยเคยมีเพื่อนนะคะถามถามว่าเออชายหาดบ้านเพิ่นบ่คึกคักคือบ้านเฮาเนาะจังซี่นะ บ้านเฮาชายหาดหม่องหม่องแหล่งท่องเที่ยวจังซี่โอ้ยนั่งกินเบียร์กินหยังกันคึกคัก แต่ว่าอยู่นี่กฎหมายห้ามทำ ห้ามถือขวดเบียร์ ขวดเหล้า ไปกินตามชายหาด ทำไม่ได้ไม่อนุญาตให้ทำที่เท่าที่ไปเที่ยวมาหรืออะไรเนี่ยหรือชายหาดหน้าบ้านเนี่ยพี่น้องคะ ว่าเห็นไม่ไม่เห็นใครฝ่าฝืน เป็นระเบียบ ฝรั่งไปบ้านเราถึงเขาติดใจ มันเป็นอิสระนะคะ มันเป็นอิสระพี่น้องมันคึกคักต่างกันอยู่นี่ชายหาดไม่ได้คึกคักแบบบ้านเราถึงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ ไม่ไม่มีใครทำแบบนั้น อันบ่มีผู้ใดถือขวดเหล้าขวดเบียร์ไปดื่มไปหยังเป็นกุ้มเป็นหยังสินะคะ ไม่มี มันมันเลยบรรยากาศการการการท่องเที่ยวมันก็สิคนละอารมณ์มันก็สิคนละแบบกับ กับบ้านเฮาอยู่ไหมคะ บ้านเฮาเจ้าไปนั่งเปผ้าใบอยู่ชายหาดเนาะเวลาเฮาไปเที่ยวเนาะ แล้วก็ มีขวดเบียร์ มานั่งมาดื่ม ทำได้ มันก็ enjoy ไปอีกแบบนึงแต่ที่นี่กฎหมายห้ามทำริมทะเลสาบ มุมนั้นจะเป็นแบบว่า location ดีไหมคะ สวยงามวิวงามค่ะ ขับรถผ่านตอนเช้าเวลาไปตีปิงปองเนาะ แล้วก็จะเห็นตำรวจบ่อยมาก ที่เขาไปไปไปตรงนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นวิวงามแล้วก็จะมีที่จอดรถ จอดรถบ้านจอดรถคาราแวนคนที่เขามีรถบ้านหรือแม้กระทั่งรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยค่ะ เข้าไปจอดนอนกินบรรยากาศอันสิไหมพี่น้อง ทีนี้ก็เลยว่าเออหมองนี้ตำรวจขึ้นมาดูแถงสินะไปเจอบ่อยบ่อยมาก แฟนเขาก็เลยอ่าแฟนเราก็เลยว่าอาจจะมีคนดื่มมั้งเราก็ไม่ใจเท่ากับว่าเข้าใจว่าเออแค่ดื่มก็ก็มาจับกันเหรอคือถ้าถ้าคุณดื่มไม่ต้องส่งเสียงมากมายหรอก คนที่เขามาจอดรถพักผ่อนเนี่ย เขาเห็นเขาแจ้งตำรวจเลยคนที่นี่จะไม่กลัวการแจ้งแจ้งตำรวจนะคะคนที่นี่จะไม่กลัวการแจ้ง ตำรวจ อันนี้เด่นชัดมากถ้าเขาเห็นการกระทำความผิดเขาจะโทรแจ้งเลย แล้วหลังจากปฏิบัติการตำรวจก็จะรายงานคนที่แจ้งด้วยนะคะหมายถึงว่ารายงานมาเออเข้ามาจับเข้ามาอันนี้เรียบร้อยแล้วเด้อยังสั่นทั้งสี่ยังสี่ไหมคะ เขาจะส่งข้อความบอก เออเป็นแบบนั้นอะสังคมเลยสงบสุข